สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับสำหรับนักเรียนที่ได้เรียนผ่านวิดีโอนี้นะครับ ก็แสดงว่าพวกเราครับอาจจะเรียนช้ากว่าเพื่อนๆห้องอื่นๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เนื้อเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการนำเอาที่เราเคยเรียนมาแล้วครับ มารวบรวมไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นการศึกษาจากบทอ่านแบบใหม่นะครับ อาจารย์ ย่อตัวเองลงนิดนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับเรื่องราวนะครับที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์งานเขียนนะครับ เชิงสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งเราก็เคยวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์มาแล้วใช่ไหมครับ งานเขียนเชิงสร้างสรรค์ครับ เราก็เคยเขียนมาแล้วเนาะนะครับ ตั้งแต่ก่อนกลางภาคเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์งานเขียนเชิงสร้างสรรค์กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์จะพาพวกเราไปทบทวนความรู้สักเล็กน้อยนะครับอันแรกนะครับก็คือการวิเคราะห์นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่าการวิเคราะห์นะครับคือการแยกแยะนะครับ วิเคราะห์เท่ากับแยกแยะนะครับ แต่ถ้า เป็นการรวมกันนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นการสังเคราะห์นะครับ ซึ่งส่วนประกอบครับของงานเขียนแต่ละประเภทนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น งานเขียนบันเทิงคดีครับ ก็จะเป็น เรื่องราวที่ให้ความบันเทิงเป็นหลักใช่ไหมครับ ก็จะมีส่วนประกอบนะครับ ทั้งหมด หก ส่วนนะครับ เหมือนที่อาจารย์เคยสอนไปนะครับ อันแรกนะครับก็คือแก่นเรื่องครับ แก่นเรื่องคือใจความหรือว่าเป็น สิ่งที่ผู้เขียนนะครับ เขาต้องการชูประเด็นนั้นขึ้นมานั่นเองครับ โครงเรื่องนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ตัวละครครับก็จะเป็น คนนะครับ สัตว์สิ่งของนะครับ ที่เขากระทำสิ่งต่างๆนะครับ ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในเนื้อเรื่องนั่นเองครับ บทสนทนาครับก็จะเป็นคำพูดนะครับ ที่ตัวละครเขาใช้พูดคุยกันนะครับ ที่มันส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นการดูด้วยครับว่าภาษาที่เขาใช้ในการสนทนาครับ ใช้ภาษายังไงบ้างนะครับ ฉากครับก็จะเป็นสถานที่เวลาหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นความรู้สึกนะครับของผู้อ่านครับที่ได้จากการอ่านนะครับ งานเขียนเรื่องนั้นๆครับ ต่อไปครับก็จะเป็น งานเขียนนะครับ ประเภทสารคดีนั่นเองครับ ถ้าเป็นสารคดีนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ ทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนนำนั่นเองครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนเนื้อหานะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนสรุปนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่าสองส่วนนี้นะครับมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันนะครับสำหรับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นงานเขียนประเภทบันเทิงคดีนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นงานเขียนประเภทสารคดีนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการประเมินค่านั่นเองครับ การประเมินค่าคือการตัดสินนั่นเองครับ ประเมินค่าคือตัดสินนั่นเองนะครับ เป็นการตัดสินนะครับว่าส่วนประกอบครับของงานเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบันเทิงคดีนะครับ หรือว่าของสารคดีครับ ดีหรือไม่ดียังไงบ้างนะครับ เหมาะสมหรือเปล่า มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ แล้วก็มีความสร้างสรรค์หรือไม่นะครับ อย่างไรด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินค่านั่นเองนะครับ ดูว่าดีหรือเปล่า เหมาะสมหรือเปล่า สัมพันธ์กันหรือเปล่า สร้างสรรค์หรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็คือจะเป็นการวิจารณ์นะครับ การวิจารณ์นะครับ ก็คือเป็นการพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบครอบคลุมนะครับ ซึ่งก็จะวิจารณ์นะครับ ทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ครับ ดูรูปแบบในการนำเสนอนะครับ ดูภาษาที่ใช้ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็คือดูเนื้อหาที่ผู้เขียนเขาต้องการสื่อนั่นเองครับ ซึ่งบางส่วนนะครับ ก็อาจจะไปทับซ้อนนะครับ กับการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การประเมินค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับในการ วิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์นะครับ งานเขียนที่เป็นงานเขียนเชิงสร้างสรรค์นะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ครับ ก็คือเรื่องคนแคระกับสาวงามทั้งเจ็ดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ประยุกต์มาจากเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่อาจารย์นำมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์นะครับ ในด้านแก่นเรื่องนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์ได้ดังนี้เลยครับ แก่นเรื่องนะครับของเรื่องนี้คือการไม่มองคนที่ภายนอกนะครับ แล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับว่าแก่นเรื่องคืออะไรนะครับ ซึ่งผู้เขียนครับสื่อประเด็นนี้ได้ดีนะครับ การบอกว่าดีไม่ดีตรงนี้ก็คือเป็นการประเมินค่านั่นเองนะครับ โดยแสดงเหตุการณ์ตรงไปตรงมานะครับ แต่การสื่อประเด็นอย่างตรงไปตรงมาครับทำให้ผู้อ่านครับคาดเดาได้ง่ายนะครับทำให้ไม่ตื่นเต้นนะครับ ดังนั้นครับจึงควรสร้างจุดหักมุมเพื่อให้ผู้อ่านตื่นเต้น แล้วก็สนุกสนานมากขึ้นครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมีการให้คำแนะนำมาใช่ไหมครับสำหรับบางจุดที่ยังทำได้ไม่ดีนะครับ ตรงนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการวิจารณ์นะครับ อย่างไรก็ตามครับ การไม่มองคนที่ภายนอกและการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เป็นแก่นเรื่องที่มีประโยชน์ มีความสร้างสรรค์นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการประเมินค่าใช่ไหมครับ ดูว่ามีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็สร้างสรรค์หรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ครับยังสอดคล้องนะครับกับคนในสังคมนะครับ ที่มักมองคนอื่นนะครับที่ภายนอก แล้วก็มองข้ามความดีของคนคนนั้นครับตรงนี้นะครับมีการนำไปเกี่ยวข้องนะครับกับสังคมนะครับ หรือว่าหลักการต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการวิจารณ์นั่นเองนะครับ ก็เห็นได้ว่ามีครบเลยนะครับ ทั้งการวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็การวิจารณ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่อาจารย์นำมาให้ดูนะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์งานเขียนประเภทบันทึกงานเขียนที่เป็นงานเขียนเชิงสร้างสรรค์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบกิจกรรมของวันนี้กันนะครับสำหรับใบกิจกรรมนะครับ อาจารย์ก็จะให้พวกเราครับแบ่งกลุ่มนะครับ ออกเป็นกลุ่มละ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ ไม่เกิน สี่ คนนะครับ จากนั้นนะครับให้วิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์นะครับ งานเขียนเชิงสร้างสรรค์นะครับ โดยไปนำงานเขียนนะครับ จากเพื่อนในชั้นเรียนของเรานะครับ แล้วก็ห้ามเป็นงานเขียนของสมาชิกในกลุ่มนะครับ ให้เป็นงานเขียนของคนอื่นนะครับ จากนั้นนะครับก็นำมาวิเคราะห์ประเมินค่าวิจารณ์ได้เลยนะครับ แล้วก็งานเขียนนั้นนะครับ ให้มากกว่า ยี่สิบ บรรทัดขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกนะครับว่าเรื่องที่เรานำมาเนี่ยชื่อเรื่องชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็เป็นของใครนะครับ จากนั้นก็ไปวิเคราะห์ประเมินค่าแล้วก็วิจารณ์นะครับ ในประเด็นต่างๆดังดังนี้นะครับ ได้แก่ดูแก่นเรื่องนะครับ ดูโครงเรื่อง ดูตัวละคร ดูฉาก ดูบทสนทนานะครับ ดูบรรยากาศ ดูรูปแบบการแต่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือการดูการใช้ภาษานั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นต่างๆนะครับ ที่อาจารย์ให้ทำนะครับสำหรับใบกิจกรรมนี้นะครับ อาจารย์ก็จะอัพให้ทั้งไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ที่เป็น Word นะครับ เผื่อว่าสมาชิกในกลุ่มครับ จะได้ไปแบ่งกันทำในแต่ละหัวข้อนะครับ การเขียนสำหรับใบกิจกรรมนี้นะครับ อาจารย์ให้พิมพ์ได้นะครับโอเคครับ เด็กๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ ทั้งเนื้อหาแล้วก็ใบกิจกรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะครับ ในคาบเรียนครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะครับ